สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับใช่แล้วครับคลิปวิดีโอในวันนี้ครับเป็นความลับเกี่ยวกับลูกโป่งครับเจอมาจาก Tiktok เหมือนเดิมมันจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ
ตอนนี้คุณกำลังชมช่อง ห้า Infinity ช่องที่มีความรู้และสาระและความบันเทิงมากมาย ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ Subscribe บ๊ายบาย
มาครับความลับของลูกโป่งในวันนี้ครับถ้าเราสูบลูกโป่งแล้วปล่อยมันจะพุ่งอย่างนี้ครับ หยอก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 อันนี้ไม่ใช่ครับคือผมไปเจอคลิปวิดีโอจาก Tiktok คลิปหนึ่งมานะครับเป็นวิธีการใช้เข็มเจาะลูกโป่งแล้วไม่แตกครับ ปกติเข็มเจาะยังไงก็แตกเพราะมันแหลมใช่ไหมครับแต่ผมไปเจอมามันไม่แตกครับเราดูกันครับว่าเขาทำยังไงครับอ่ะนี่นะครับก็เป็นคุณพี่ท่านเดิมครับผมหลายวิดีโอแล้วครับนี่ครับเอาเข็มจิ้มปุ้งแตกเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเอาไฟลนเข็มก่อนครับลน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 ดูนะครับจะจิ้มลูกโป่งเข้าไปจะเป็นยังไงครับวืบฟืบนี่เห็นไหมโอ้ สุดยอดเลยครับแค่เอาเข็มลนไฟเท่านั้นจิ้มลูกโป่งไม่แตกเลยครับว้าวงี้ก็ไม่ยากเนาะเรามาทดลองทำกันดูเลยดีกว่า มาดูกันเลยครับเอาทีละลูกก่อนนะครับทีนี้ครับนี่เข็มที่ผมใช้วันนี้ครับก็เป็นเข็มเย็บผ้าธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับธรรมดาเบสิกเลยเนาะมามาลองดูกันอ่ะนี่นะครับนี่เข็มธรรมดานะครับดูก่อนนะครับถ้าธรรมดาเจาะลูกโป่งก็เป็นอย่างนี้ครับ อ่ะเห็นไหมแตกเลยทันทีครับมาทีนี้มาลองวิธีเขานะครับคือเราเผาไฟก่อนเนาะ เผาเผา โอ้ยร้อนมือร้อนมือโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะดูนะครับเผาแล้วจิ้มเข้าไปเป็นไง อุ้ย อ้าวอ้าวไหนครับไหนไม่แตกไงครับเอาอีกลูกเอาอีกลูกอีกลูกอะไรเนี่ย ไหนผมก็ไม่แตกไงเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเผารู้เมื่อกี้ยังเผาไม่ดีพอแต่ก็เผาจนเข็มไหม้แล้วนะ ไว้ หรือว่าเผาเสร็จจะต้องรีบทันทีหนึ่งสองสามเอ้ย อุ้ย ไหนครับไหนครับไม่เห็นจะได้เลยครับเดี๋ยวผมขอย้อนดูอีกสักรอบดีกว่าครับนี่ไม่แน่ใจว่าเขายังไงนะครับตอนแรกเดี๋ยวก่อนนะเข็มลูกโป่งลูกเล็กไหมแล้วก็ เผาไฟแป๊บ วืบปึ๊บลูกใหญ่ขึ้นเหรอหรือว่าไม่ใช่ลูกโป่งจริงนี่ อ่าอาจจะไม่ใช่ลูกโป่งจริงครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆจอนะครับอ่าฟึบนี่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับเอามาที่ลูกที่สองเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆครับดูนะครับอ่าพอเขาเผาไฟเสร็จปุ๊บพอหยิบลูกโป่งมาเราไม่เห็นลูกโป่งเต็มใบนี่เห็นครึ่งใบเองอ่า เอ๊ะแต่มันก็น่าจะใช่นะเพราะว่าเราก็เห็นที่จุกที่ตูดอยู่เหมือนกันครับเออเอออันนี้ข้องใจเหมือนกันครับหรือว่าเขาใช้มายากลอะไรอีกแล้วอ่ะเป็นลูกโป่งอะไรยังไงครับผมนี่ถึงกับอึ้งเลยครับสรุปทำไม่ได้หรอครับเฮ้ยแล้วเขาใช้วิธีไหนอะไรยังไงครับผมมองดูก็มีอยู่สองทางนะครับใช้ทริคอะไรเกี่ยวกับเข็มสักอย่างหรือว่าอ๋อคุณคุณผมเคยรู้สึกว่าถ้าเราเอาสกอตเทปปิดก่อนแล้วเอาเข็มจิ้มเข้าไปมันจะไม่แตกเฮ้ย ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่นะเพราะว่าในคลิปวิดีโอมันก็เห็นไม่ชัดไงว่าด้านลูกโป่งอ่ะมันมีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่านะเออเดี๋ยวลองดูดีกว่านะลองเป่าลูกโป่งเอาสกอตเทปปิดแล้วลองเข็มเจาะมาอีกทีดูว่าได้หรือเปล่านะครับมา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 อ่ะมาดิดูกันเลยนะครับแต่ลูกโป่งผมลองแปะแล้วก็เทปไว้ก่อนนะแปะชื่อมา นี่นะ ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ลองเอาเข็มจิ้มดูเลยลนตามเขาสักหน่อยดีกว่านะอ่ะมา ลนจนเข็มดำหมดแล้วเนี่ย อ่ะจิ้มเข้าไป นี่ครับ อุ้ย <laughs> ก็แตกอยู่ดีครับพอยิ่งเป็นความร้อนยิ่งหนักเลยครับจังหวะนี้เข็มจิ้มลงไปตัวสกอตเทปค่อยๆปลีออกแล้วก็จิ้มลูกโป่งแตกอยู่ดีครับแต่มันไม่ได้แตกปุ้งในครั้งแรกครับมันแตกช้าลงครับซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่เราดูนั้นอาจจะกำลังรั่วอยู่ก็ได้ครับแต่เขารีบตัดจบไปซะก่อนแล้วเลยไม่เห็นว่าลูกโป่งมันฟีบหรือว่ามันแตกอะไรยังไงนะครับอืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือว่ามันต้องมีทางอื่นอีกเดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะใช้หมองนั่งมาธิ เออคิดไม่ออกครับ <laughs> หรือว่าเขาจะใช้วิธีนี้ครับเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจังหวะที่แทงครั้งแรกกับครั้งหลังครับครั้งแรกครับดูนะครับปุ้งจิ้มอย่างเร็วครับคือถอยไกลแล้วก็จิ้มปุ้งเลยครับแล้วดูการแทงครั้งที่สองนะครับเขาค่อยบรรจงแทงช้าๆครับนี่อาจจะเป็นตรงนี้ครับนี่เห็นไหม เอออ่าเห็นไหมนี่มีความเป็นไปได้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับส่วนลูกโป่งอาจจะต้องไม่สูบแน่นมากเกินไปนะคิดว่าสูบแบบว่าแค่พอให้มันเป็นลูกขึ้นมาแต่อย่าให้มันแน่นเปรี้ยเกินมันก็จะแตกง่ายผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่อีกครั้งดีกว่านะครับวันนี้ต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้ผมจะไม่นอนจริงเหรอ เออมาดูกันอ่ะมาครับครั้งนี้ลูกเล็กกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะครับคราวนี้ครับเราค่อยๆบรรจงครับละเมียดละไมค่อยๆจิ้มไปดีๆครับดูนะว่าจะแตกเหมือนกันหรือเปล่านะครับดูนะครับช้าๆนะครับ ค่อยๆอุ้ย โอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งหรือว่าตัวเข็มเข็มที่เขาใช้อาจจะไม่ได้คมขนาดนี้ครับหรือเขาอาจจะใช้ด้านนี้ก็ได้ใช่ไหมอ่ะเอาด้านที่ไม่คมเจาะเข้าไปมันอาจจะทำได้ก็ได้นะครับเออเอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบใช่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 ไม่แน่เข็มของผมอาจจะคมมากเกินไปนะครับอ่า ลองดูใหม่อีกทีคราวนี้ลนไฟด้วยเหมือนเขาเลย อ่ะดูนะครับ เอาด้านนี้นะ อุ้ยโอ้โหหนักเลย สรุปก็ไม่ได้อยู่ดิ อ่ะคราวนี้ลองดูอีกไอเดียหนึ่งเมื่อกี้เข็มมันอาจจะเล็กไปผมว่านะพอเข็มมันเล็กมากๆมันก็เจาะทะลุเข้าง่ายไงคราวนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นไม้จิ้มฟันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะลองดูแล้วก็ติดเทปด้วยอ่านะลองดูนะว่าเข้าไหมหนึ่งสองสาม อ่ะ ก็แตกอยู่ดีอ่ะดูดิเห็นไหมอุ้ย
<laughs>
กระเด็นเข้าตาเลยเห็นไหม เป็นไรไหมคะที่รักเป็นไรไหมคะ
โอ้ ยเสียงไม่แบบดูสตรองมากเลยโอ้เข้าตาเลย
ยังไงผู้สังเกตการณ์โดนลูกหลงเลยอ่ะสรุปก็ไม่ได้ครับดูโอ้โหเศษซากลูกโป่งกระจายเต็มเลยไม่ได้เฉยเลย
เออ แม่นจังเลย ยืนอยู่ดีๆ
โอ้ยและสุดท้ายก็ทำไม่ได้อีกเช่นเคยครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้น่าจะเป็นวิดีโอเพื่อความบันเทิงครับคือเขาอาจจะมีทริคอะไรของเขาที่ผมไม่รู้นะครับในการทำให้ลูกโป่งไม่แตกนะแต่ถ้าเกิดทำเปล่าๆแบบเขาเลยนะครับเอาไฟลนเข็มแล้วก็จิ้มเข้าไปเนี่ยแตกครับผมทำยังไงก็แตกครับหรือผมต้องอ่านคอมเมนต์เล่นๆหลายๆคนบอกว่าเอาสกอตเทปแปะไว้หรือว่าจิ้มช้าๆอย่างนี้ครับผมก็ลองทำตามดูนะครับแต่ผมรู้สึกว่าการที่เราลนไฟอ่ะมันทำให้เข็มมาทะลุสกอตเทปเข้าไปครับต่อให้ติดสกอตเทปมันก็แตกอยู่ดีครับมันทำให้สกอตเทปขาดอ่ะพูดง่ายๆส่วนจิ้มช้าๆก็ที่เห็นแล้วครับผมละเมียดละไมแค่สุดแล้วปุ๊บแตกเลยพอเข็มสัมผัสปุ๊บแตกทันทีเลยครับเออเนี่ยงงเหมือนกันครับมันก็มีหลายปัจจัยมากนะครับอาจจะเป็นชนิดของเข็มใช่ไหมอาจจะเป็นเข็มขนาดที่ต่างกันหรือว่าหัวทู่หัวแหลมต่างกันหรือสองชนิดของลูกโป่งไม่แน่ลูกโป่งนั้นอาจจะเป็นลูกโป่งสำหรับมายากลก็ได้หรือเป็นลูกโป่งแบบหนาพิเศษอะไรเงี้ยผมไม่มีทางรู้เลยนะครับเอางี้ดีกว่าเพื่อนๆคนไหนรู้ครับเพราะใช้วิธีไหนลองคอมเมนต์บอกนะครับแต่เป็นวิธีติดสกอตเทปหรือจิ้มช้าๆนี้ไม่น่าจะใช่ครับแต่ถ้าให้ผมเดาผมว่าน่าจะเป็นชนิดของลูกโป่งนะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในวันนี้เรามาเล่นกันสักนิดนึงดีกว่าครับให้ทายว่าผมใช้ลูกโป่งไปกี่ลูกครับเมื่อกี้โอ้โห ใครตอบถูกนี่ก็ไม่มีรางวัลนะครับผมให้จุ๊บทีนึงแล้วกันใครตอบถูกเอาจุ๊บทิพเลย คงจะมีคนถามว่าอยากได้หรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครอยากได้ซะหน่อย อ่าก็ประมาณนะครับเล่นกันขำๆครับลองเขียนตอบมาดูว่าผมใช้ลูกโป่งไปกี่ลูกครับผมบอกเลยว่าไม่มีใครตอบถูกหรอกครับเพราะว่าแอบมีลูกหนึ่งที่ตอนสูบแล้วมันดันแตกไปครับ นั่นแหละเล่นขำๆไม่มีอะไรมากครับโอเคเหมือนเดิมครับเพื่อนๆอยากให้ผมพิสูจน์อะไรคอมเมนต์มาบอกครับเดี๋ยวจัดให้ครับหรือไม่ก็แท็กมาทาง Tiktok เลยก็ได้นะครับและถ้าใครอยากออกช่องผมอย่าลืมส่ง intro มานะครับอย่างในต้นวิดีโอนี้ที่เห็นไปเห็นไหมครับก็เป็นวิดีโอที่เพื่อนๆทางบ้านส่งเข้ามานะครับใครอยากออก YouTube ก็อัดวิดีโอตัวเองส่งมาเลยนะครับผมรอรับรอใช้อยู่นะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับเปลืองจริงๆเลยลูกโป่งเสียหายไปตั้งหลายลูกให้ลูกสาวผมเล่นดีกว่าเนี่ยอย่างงี้ ไปนะครับสวัสดีครับอืมโอ้โอ้ อืม